คลิปสั้นๆรีวิวเหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับวันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับผม ได้แกะกล่องในไลฟ์สดทางเพจหลักไปแล้วนะครับก็มารับชมคลิปสั้นๆแบบกระชับกระชับนะครับเหรียญแรกที่ได้มาแล้วก็อยากจะแนะนำให้เก็บนะครับเหรียญ2บาทสีเงินปี 50 นะครับ ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมเขาก็เก็บกันนะครับแต่ก็คือราคาอาจจะไม่ได้สูงมากมายนะครับก็คือเก็บไว้ได้นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยนะครับ2บาทสีเงินปี 50 นะครับวันนี้ผมได้มาน่าจะประมาณ80เหรียญนะครับ ราคาที่ผมรับซื้อตอนนี้รับซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละ3บาทนะครับคือเหรียญอะราคาไม่สูงนะครับเจอก็เก็บไว้ได้นะครับเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตแนะนำ2บาทสีเงินปี 50 นะครับเหรียญที่2นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ
มาดูกันต่อ
นี่เหรียญ5บาท เรือหงส์นะครับปี 30 วันนี้ผมได้มา น่าจะประมาณ 30 ถึง 40 เหรียญนะครับจะเห็นได้ว่ายังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ นี่นะครับดูจากจำนวนที่ได้มานะครับเหรียญปีพศนี้รุ่นนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับในกลุ่มซื้อขายเล่นกันเหรียญละ10 ถึง 15 บาทนะครับราคาตามสภาพส่วนเพจผมช่องผมนะครับราคาที่รับซื้อก็จะอยู่ที่เหรียญละไม่เกิน7บาทนะครับราคาไม่สูงนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50จนถึง100บาทนะครับอันนี้ก็แนะนำเป็นข้อมูลนะครับ ขายไม่ขายไม่ได้ซีเรียสนะครับมาแนะนำให้รู้ข้อมูลจริงๆกันมากกว่านะครับอันนี้2บาทขออภัยครับ5บาทเรือหงส์ปี 30 นะครับต่อเลยนะครับปี30แล้วก็จะต้องมีปี31ด้วยนะครับผมเพจผมช่องผมจะเน้นแค่2ปีพศนะครับปี30กับปี31เพราะว่าเป็นเหรียญที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆนะครับปี29ก็
มาดูกันต่อ
ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับแต่ก็คือเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับ5บาทเรือหงส์ปี29ผมก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเอาแบบที่เจอกันจริงๆนะครับปี31ปี31แบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ20บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าเป็นปี31สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100ถึง200บาทนะครับ นี่ปี31 นะครับกันที่เหรียญ5บาทกันต่อดีกว่านะครับนี่วันนี้ได้มา3เหรียญนะครับ
มาต่อกัน
เหรียญ5บาทตัวติดผลิตน้อยนะครับ ได้มาอีก3เหรียญนะครับปีพศ 2546 นะครับ เจอบ่อยนะครับใครที่ติดตามหรือว่าดูคลิปของผมจะเห็นได้ว่าผมมีมาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูนะครับก็จะมีเหรียญ5บาทปี46ได้มาเรื่อยๆนะครับวันนี้วันที่7เมษายนนะครับ2568ได้มาอีก3เหรียญนะครับ ปี46 5บาทรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง300บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานจะรับซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่บอกว่าเอ้ยซื้อถูกเกินไปนะครับซื้อถูกจังเลยนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับ <laughs> ขายไม่ขายไม่ได้ซีเรียสนะครับเน้นคนที่เข้าใจแล้วก็ต้องการที่จะขายจริงๆนะครับก็ส่งรูปมาดูได้นะครับเหรียญ5บาทปี46 แบบนี้นะครับจบไปแล้วนะครับมาดูเหรียญ10บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับใช้คำว่าเหรียญย่อยๆเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากมายนะครับ
เหรียญ 5 บาท
มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปีพศแรก ก็คือปี34นะครับ10บาทปีพศ2534แล้วก็10บาทปีพศ2542นะครับดู2เหรียญเลยนะครับเพราะว่าราคาเท่ากันนะครับ <coughs> ปี34แล้วก็ปี42นะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็ยังรับซื้ออยู่เหรียญละ 15-20 บาทนะครับ ผ่านใช้ 15-20 ผมถึงบอกว่าเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับไม่ใช่ราคาสูงมากมายหลักร้อยหลักพันไม่ใช่นะครับยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ปี42นะครับ แล้วก็ปี34ผ่านใช้ 15-20 ไม่ผ่านใช้เหรียญละ 100-200 บาทนะครับดูกันต่ออีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะครับเหรียญ10บาทปีพศ2541นะครับวันนี้ได้มาอีก5เหรียญนะครับ ใครที่ไม่เชื่อเลื่อนลงไปดูไลฟ์สดได้นะครับผมได้แชร์ไลฟ์สดที่ผมแกะกล่องไว้นะครับ2541สภาพผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50บาทถ้าเป็นปี41สภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500บาทนะครับอันนี้ก็พบเจอกันบ่อยๆนะครับเก็บไว้หลายๆเหรียญก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยส่งมาขายหรือว่าจะเก็บไว้แล้วก็นำไปลงขายเองก็ได้ในกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับมาต่อกันอีกนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับวันนี้ได้เหรียญมาหลายหลายชนิดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ10บาทวาระต่างๆนะครับเหรียญวาระจริงๆอ่ะผมจะเน้นรับซื้อวาระนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญ10บาทครุฑครบ100ปีธนาคารไทยแห่งแรกแบบนี้นะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50นะครับ50 ถึง 80 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะรับซื้อเริ่มต้นที่100บาทนะครับ ก็คือราคาตามสภาพนะครับเป็นเหรียญที่ นักสะสมเขานิยมกันนะครับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้พบเจอบ่อยนะครับจำนวนการผลิตเยอะถึง5ล้านเหรียญนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับถ้าเจอเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับสุดท้ายนะครับที่ได้มาถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมตลอดกาลนะครับหลายปีเลยนะครับมา
มาดูเหรียญสุดท้าย
ไม่ว่าปีไหนๆก็จะ เหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญ10 บาทปี31นะครับราคาก็ ไม่ถูกไม่แพงนะครับราคาสภาพผ่านการใช้งานก็เล่นกันเหรียญละ500จนถึง 1,000 บาทนะครับราคารับซื้อก็เช่นเดียวกันนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่500จนถึง 1,000 บาทได้มา1เหรียญนะครับวันนี้10 บาทปี31นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มาอีก1เหรียญนะครับ ใครมีเหรียญ10 บาทปี31นะครับ ต้องการที่จะขายต้องการที่จะแบ่งปันนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับมีครับมีค่ะมีเยอะซื้อจริงหรือเปล่าขอไม่ตอบนะครับ <laughs> ขอไม่ตอบนะครับใครจะขายใครที่มีจริงๆถ่ายรูปส่งมาดูนะครับมันจะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่ารับซื้ออะไรบอกมีไว้ก่อนแล้วนะครับก็ผมก็เลยเน้นดูรูปเป็นหลักนะครับมีเหรียญ10 บาทปี31ถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับ